ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 9Deep channel ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นการสปอยนิยายเรื่อง Swallowed Star มหาศึกล้างพิภพ จากเล่มนิยายอสูรกลืนภพ เนื่องจากเป็นการอ่านสด ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ ตอนที่ 394 ลงมือ เขตพิภพหมายเลขหนึ่งผู้เข้าประลองทุกคนถูกจำกัดที่ความสูงจากพื้นราว 9,000 เมตรเท่านั้น เหนือขึ้นไปกว่านั้นจะมีบาเรียที่มองไม่เห็นชั้นหนึ่งกั้นเอาไว้ เหนือม่านบาเรียนั้นมียานอวกาศมากมายค่อยๆบินผ่าน หนึ่งในยานอวกาศเหล่านี้ หลัวหงกัว กงชินหลาน สวีซิน กับเสี่ยวไห ผิงผิง ลูกชายทั้งสอง และยังมีครอบครัวของสวีกัง พี่ชายของสวีซินด้วย มหาศึกประลองยุทธยอดอัจฉริยะกลับไม่ยอมถ่ายทอดสด สวีกังบ่น อยากจะดูรอบการคัดออก ยังต้องเข้ามาในเขตพิภพ แล้วต้องมองจากยานอวกาศ แถมยังเก็บค่าชมแพงหูฉี่ พี่ก็ไม่ถ่ายทอดสดมันก็เป็นเรื่องปกติ สวีซินยิ้ม คนทั้ง 8,200 ล้านคนสู้กัน จะถ่ายทอดสดยังไงไหว จากภาพจำลองภายนอก พวกเขาแค่ก้มหน้ามองก็จะเห็นเบื้องล่าง เห็นการต่อสู้ประหัตประหารที่เกิดขึ้นในเมืองต่างๆ บนพื้นแผ่นดิน ทั้งยังสามารถขยายภาพเพื่อมองเห็นรูปร่างหน้าตาของผู้เข้าร่วมการประลองยุทธได้อย่างชัดเจน เว้นเสียแต่คนที่หลบอยู่ในสิ่งก่อสร้างก็จะมองไม่เห็น แม่ครับ ลำดับของพ่อตกไปเรื่อยๆ เสี่ยวไหกัดริมฝีปาก ในมือถือจอภาพอันหนึ่ง ในจอแบ่งออกเป็น3ช่องย่อย แบ่งเป็นเขตพิภพที่1 เขตพิภพที่72 และเขตพิภพที่88 ล็อกจอไว้ที่หลัวเฟิง หง และเทพอัศนี3เขตนี้ ในลำดับของหลัวเฟิงลูดลงมาเรื่อยๆ ลำดับของท่านลุงใหญ่เองก็ตกลงเหมือนกัน แต่ของท่านลุงรองกำลังเพิ่มขึ้น เสี่ยวไหบอก ท่านลุงรองเลื่อนลำดับขึ้นเร็วมาก เข้าไปอยู่ในลำดับ100,000คนแรกแล้ว แต่พ่อกับท่านลุงใหญ่ยังอยู่ที่ลำดับ10 ล้านคนหลัง เธอจะไปรู้อะไร แบบนี้เขาเรียกว่าออมกำลังอยู่ เสี่ยวผิงบอก เสี่ยวไหถลึงตาใส่ 8,200 ล้านคน ข้างล่างใครจะสู้พ่อได้ ยังต้องออมกำลังอีกหรือ ฮ่าฮ่าฮ่า ทั้งปู่กับย่าได้ยินเข้าต้องหัวเราะก๊ากออกมา โม้เกินไปแล้ว สวีกังเองก็หัวเราะ มาเสี่ยวไห มานั่งบนตักน้านี่ ไม่เอา เสี่ยวไหก้มหน้า ตามองที่จอภาพในมือต่อ ลำดับของหลัวเฟิงกับหงอยู่ต่ำมากจริงๆ ไม่เป็นที่สะดุดตาแม้แต่น้อย ทั้ง100เขตพิภพดำเนินการประลองยุทธรอบคัดออกพร้อมกัน เพราะไม่มีการถ่ายทอดสด ทั้งอาณาจักรจักรวาลการบู ตั้งแต่ระดับสูงจนถึงชาวบ้านทั่วไป มีจำนวนมากที่ยอมเสียเงินโดยสารยานอวกาศมาชมอยู่เหนือฟ้าของเขตพิภพทั้ง100แห่งนี้ เหนือฟ้าของเขตพิภพที่ 61 ในยานอวกาศที่เลิศหรูลำหนึ่ง มีเด็กหนุ่มสาวกลุ่มหนึ่ง มือถือแก้วเหล้ากินอาหารเลิศรส ตาชมการประลองยุทธผ่านฉากทัศน์จำลอง ฮ่าฮ่าฮ่า คนที่อยู่ในลำดับหนึ่ง ยังคงเป็นคนของเขตดาราอาณาจักรจักรวาลของเรา ชายร่างกำยำสูง3 เมตร ในชุดเสื้อคลุมยาวหรูหรา มือถือแก้วเหล้าส่งเสียงหัวเราะดังลั่น เฮ้อ แหมแหม ลัวตูเอ้อ ผลงานของจักรวรรดิเฟิงอู่ ของท่านนี้ไม่เลวเลย 100 ลำดับแรกมีคนของจักรวรรดิท่านอยู่ ขอบพระทัยกับคำชื่นชมของท่าน ราชกุมาร ชายที่ผูกเปียหน้าผากประดับอัญมณีประหลาดพูดทั้งรอยยิ้ม จักรวรรดิเฟิ่งอู่เป็นหนึ่งในจักรวรรดิที่อยู่ใต้อาณาจักรจักรวาลการบูของเราที่มียอดฝีมือมากที่สุดแห่งหนึ่ง จริงสิ หลัวตู่เอ้อ ได้ยินข่าวของทางจักรวรรดิ พวกท่านว่าท่านจะได้รับการแต่งตั้งเป็นรัชทายาทหมายเลขที่หนึ่ง ฉันเองก็ได้ยินมาอย่างนั้นเหมือนกัน หลัวตู่เอ้อได้เป็นจักรพรรดิของจักรวรรดิเฟิ่งอู่เมื่อไหร่ ก็อย่าได้ลืมพวกเรานะ หลัวตู่เอ้อ เด็กหนุ่มผู้มีชื่อว่าหลัวตู่เอ้อผู้นี้ยิ้ม จากนั้นก็ส่ายหน้า มันก็แค่ข่าวลือ ยังไม่มีอะไรแน่นอน แต่ถึงยังไงพวกเราก็ไม่มีทางเทียบองค์รัชกุมารได้ องค์ราชกุมารเป็นบุตรโทนของท่าน ตี้เทียนโฮ่ว ในอนาคตย่อมต้องได้รับตำแหน่งขุนนางที่สืบทอดแน่นอน ดินแดนในครอบครองของท่านตี้เทียนโฮ่ว มากมายกว่าจักรวรรดิของเราเป็น10เท่า ชายร่างกำยำสูง3 เมตรได้ยินแล้วอดยิ้มไม่ได้ อาณาจักรจักรวาลการวูมีดินแดนกว้างใหญ่ไพศาล ตำแหน่งสูงสุดย่อมเป็นองค์ราชัน รองลงมาจากองค์ราชันก็คือยอดนักรบที่เป็นขุนนางใหญ่ ผู้ที่เป็นขุนนางในอาณาจักรจักรวาลการวูได้ล้วนเป็นอมตะชน ดินแดนในครอบครองของขุนนางเหล่านี้ไม่ได้ด้อยกว่าอาณาจักรอารยธรรมระดับกลางเลย บางคนมีมากกว่าเสียอีก ปูลูลินทำไมไม่เห็นคนของจักรวรรดิเขามังกรดำเลย ราชกุมารมองไปยังปูลูลินที่อยู่ไม่ไกลออกไป นั่นสิปูลูลิน ครั้งก่อนดูเหมือนว่าจักรวรรดิเขามังกรดำ ไม่มีใครได้เข้าไปในทำเนียบ10,000คนแรกเลยนะ รอบหลังๆนี้จักรวรรดิเขามังกรดำไม่ค่อยมีผลงานเลย คนหนุ่มกลุ่มนี้เป็นเหล่าองค์รัชทายาท องค์ชาย ลูกท่านหลานเธอ ในบรรดาอาณาจักรประเทศชราชจนถึงอาณาจักรจักรวาลการวูเอง เวลาอยู่ในจักรวาลจำลองก็มักจะจับกลุ่มกัน ปูโรลินในฐานะองค์ชายที่ทรงอิทธิพลที่สุด ในจักรวรรดิเขามังกรดำก็เป็นสมาชิกคนหนึ่งในนี้ เวลานี้ยอดฝีมือต่างๆยังไม่รีบร้อนที่จะลงมือ อาจต้องรออีกสักพัก เราจะได้เห็นยอดฝีมือของจักรวรรดิเขามังกรดำ ฉันพูดถูกไหมปูลูลิน หลัวตู่เอ้อยิ้มให้ปูลูลิน ปูลูลินพยายามปั้นรอยยิ้มออกมา ตอนนี้เพิ่งจะเริ่มได้ไม่นาน ยังพูดยาก แต่ในใจของปูลูลินกลับอึดอัดอย่างยิ่ง ในห้วงจักรวาลนั้น ความภูมิใจของแดนปกครอง ความภูมิใจของจักรวรรดิเป็นเรื่องค่อนข้างรุนแรงอยู่ อย่างเช่นถ้าจักรวรรดิเขามังกรดำปรากฏสุดยอดนักรบสักคน ก็จะพลอยเป็นหน้าเป็นตาของทั่วทั้งจักรวรรดิด้วย แม้แต่อาณาจักรในเขตดาราอื่นๆ ก็ยังต้องให้การประเมินใหม่ ภายในยานอวกาศที่ชมศึกลำหนึ่ง ในนี้มีเพียงคนคนเดียว นัวแลนสัน ท่านบรรพชน ลูกศิษย์ของสกุลที่เข้าร่วมตอนนี้เหลือรอดชีวิตแค่ 83 คน ที่เหลือถูกฆ่าหมดสิ้น เริ่มแรกผู้คนหนาแน่นมาก การสังหารดุเดือดเกินไป หนีก็หนีไม่ทัน ตอนนี้ 83 คนลำดับสูงที่สุดอยู่ที่ 1,300,000 กว่า เห็นข้อมูลที่รายงานมาทำเอานัวแลนสันหน้าปั้นยาก สวะทั้งเพ นัวแลนสันส่ายหน้า แต่ยังเร็วไป ก่อนจะหมดเวลาลองดูหน่อย หวังว่าจะมีสักคนที่ทำให้ตื่นตาตื่นใจได้ เขตพิภพที่หนึ่งยังคงเป็นอาคารหลังเดิม ในห้องธรรมดาห้องหนึ่ง หลัวเฟิงยังคงนั่งขัดสมาธิอยู่ สายตาจับจ้องกระบี่มายาสีทองเล่มหนึ่ง กระบี่มายาเล่มนี้ประกอบขึ้นจากกระบี่สีทองเล็กๆ 9 เล่มที่ร้อยเรียงกันด้วยเส้นสายสีทองลางเลือนจำนวนมากกำลังบินวนเป็นเลขแปดอยู่ข้างหน้าของหลัวเฟิงด้วยความเร็วสูงยิ่ง เก็บ หลัวเฟิงออกคำสั่งในใจ กระบี่มายาสีทองแยกตัวทันที กลายเป็นลำแสงสีทอง บินกลับมายังพองสีทองหม่นที่วางอยู่บนตักของเขา หลัวเฟิงรู้สึกถึงความเหนื่อยล้า ความหนัก แรงของการควบคุมเทพศาสตราล้นหลากนั้นเหนือกว่ากระสวยท่องนภามากมายนัก แต่อานุภาพก็ใหญ่โตจนน่าตกใจเช่นกัน หลัวเฟิงนั่งขัดสมาธิอยู่ในราว1 ชั่วโมงเศษ เพื่อเพิ่มพูนพลังสมาธิ10 วันแล้ว เขาเข้ามาในพิภพหมายเลขหนึ่งแห่งนี้ได้10 วันแล้ว10 วันนี้ฉันเฝ้าอยู่แต่ตึกหลังนี้ ต่อให้มีคนบุกเข้ามาในตึกฉันก็ขี้เกียจลงมือ เว้นเสียแต่เข้ามาใกล้ห้องนี้ หลัวเฟิงก้มหน้ามองจอภาพบนสนับแขน บนจอได้แสดงคะแนนที่หลัวเฟิงมีอยู่ตอนนี้ ผู้เข้าร่วมการประลอง หลัวเฟิง คะแนนสะสม 92 ลำดับรายชื่อ 68,942,018 คน ลำดับสูงกว่าฉันมี 60 กว่าล้านคน หลัวเฟิงยิ้ม 10 วันถูกคัดออกไป1 ใน 3 ช่วงที่คุ้มข้างที่สุดผ่านไปแล้ว คนที่เหลือล้วนแต่เป็นยอดฝีมือ ใน10 วันนี้ กระบวนท่ากระบี่มายาเริ่มช่ำชองในระดับพื้นฐานแล้ว และพลังจิตตานุภาพของฉันก็ได้ก่อเกิดเจดีย์เวิ้งว้างขึ้นในทะเลยาน เจดีย์เวิ้งว้างเป็นเคล็ดวิชาลับแขนงหนึ่ง แต่มันไม่ใช่วิชาที่เจ้าอุกกาบาตทมิฬบัญชาขึ้น ตอนที่เจ้าอุกกาบาตทมิฬตายไปนั้น ก็ยังไม่ได้สำเร็จขั้นสูงสุดของวิชานี้ ภายในจักรวาลจำลองสามารถใช้วิชาลับแขนงนี้ได้ ใช้เวลาประมาณ9 วัน หลัวเฟิงถึงสร้างเจดีย์เวิ้งว้างขึ้นในทะเลยานได้ แต่ก็ได้เพียงแค่ชั้นเดียว ถึงกระนั้นก็ตาม มันก็ช่วยให้ระดับในการป้องกันจิตวิญญาณของหลัวเฟิงสูงขึ้นมากมาย บวกกับจิตสำนึกอันแข็งแกร่งจนน่าตกใจของเขา ซึ่งเป็นผลมาจากจิตสำนึกของอสูรยักษ์เขาทอง ระดับจักรวาลขั้นหก จึงหาคู่เปรียบในระดับเดียวกันได้ยาก เวลานี้ใช้การได้แล้ว การประหัตประหารเริ่มได้ แววตาหลัวเฟิงฉายประกายสีสันหลากหลาย ลุกขึ้นฉับพลัน จากนั้นเดินออกจากห้องของตัวเอง ออกไปจากตัวอาคารผ่านทางเข้าออกของบันได ชุมชนที่อาคารที่พักนี้ตั้งอยู่สวยงามมาก ตามพื้นมักปรากฏเศษกระจกแตก คราบเลือดที่แห้งกัง และซากศพ บริษัทจักรวาลจำลองทำเพื่อให้เกิดความสมจริง ถ้ามีใครถูกฆ่าก็ยังคงไว้ที่เดิม ระหว่างเดินไปบนผืนหญ้าในชุมชน หลัวเฟิงแผ่พลังจิตานุภาพออกไป เพราะแรงดึงดูดที่นี่มากจนเหลือเชื่อ พลังจิตานุภาพกระจายได้แค่ 800 เมตรเป็นอย่างมาก แต่เพียงพอที่จะตรวจสอบชุมชนนี้ได้เกือบครึ่งแล้ว ผลการกวาดตรวจครั้งนี้ทำให้มีเงาคน6คนบริเวณตึกโดยรอบปรากฏตัวขึ้นมาทันที สหายรอดมาได้ตั้ง10วัน ไม่น่าเป็นคนโง่ ถึงกับกล้ากวาดจับด้วยพลังจิตานุภาพ คงจะมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงมากสินะ เงาคน6สายกระจายออก เด็กหนุ่มผายผอมผิวดำคนหนึ่งยิ้มเย็นชา ในมือเขามีดาบโค้งสีโลหิตอยู่เล่มหนึ่ง 6คน สายตาหลัวเฟิงกวาดผ่านคนทั้ง6ที่อยู่เบื้องหน้านี้ รอดมาถึงเวลานี้ได้ คนทั้ง6สมควรจะมีคะแนนสะสมสูงกว่าตัวเองมาก ลงมือในคนทั้ง6คนหนุ่มที่ไม่รู้ว่าเป็นชายหรือหญิงในชุดออกศึกพลังงานดั้งเดิมสีดำคำรามเสียงต่ำ พร้อมกับพลังไร้สภาพขุมหนึ่ง จู่โจมเข้ามาในทะเลญาณของหลัวเฟิง คนที่รอดมาได้ถึงบัดนี้ในพิภพหมายเลขหนึ่ง นับได้เป็นยอดอัจฉริยะในแต่ละด้าน อาจได้เป็น1ถึงใน3ของยอดอัจฉริยะของแต่ละระบบสุริยะจักรวาล การที่หลัวเฟิงกวาดสำรวจด้วยพลังจิตานุภาพย่อมเป็นการท้าทาย ตอนนี้คนใดคนหนึ่งพูดว่าลงมือ อีก5คนย่อมต้องลงมือพร้อมกัน ตูมตูม เด็กหนุ่มที่มีหน้าตาแทบจะพิมพ์เดียวกันต่างถือกระบี่คมกล้า พุ่งเข้ามาหาดุจสายฟ้า แสงสีทองสายหนึ่ง สีเงินอีกสามสายหนึ่ง สาดมาแต่ไกล ซุ่ม การจู่โจมทางจิตของคนหนุ่มชุดออกศึกพลังงานดั้งเดิมสีดำก่อนหน้านี้ จู่โจมตรงใส่วิญญาณของหลัวเฟิงภายในทะเลญาณของหลัวเฟิง และในทะเลญาณของหลัวเฟิง เจดีย์เวิ้งว้างอันใหญ่โตนั้นแค่สั่นไหวเล็กน้อย และต้านทานได้โดยง่าย ขณะที่ตัวหลัวเฟิงเองเหยียบขึ้นไปบนกระสวยท่องนภา แสงสีทองหมุนวนรอบตัว ขยับตัวเพียงนิดเดียวก็หลบการโจมตีฝ่ายตรงข้ามได้ เขตแดนความสามารถ เขตแดนอันเข้มแข็งนัก คนทั้งหกนาคเปลี่ยนสี ภายใต้เขตแดนความสามารถ5ชั้น บวกกับกระสวยท่องนภาเอง ก็ถือเป็นอาวุธที่ใช้หลักวิถีพลังงานต้นตอสายทองคำอยู่แล้ว ภายใต้สภาวะที่หลัวเฟิงได้หยั่งรู้ถึงพื้นฐานของหลักพลังงานต้นตอ ความเร็วของการควบคุมกระสวยท่องนภา ยิ่งเร็วจนอัศจรรย์ หลบการจู่โจมแค่นี้ถือว่าสบายมาก ตายซะ หลัวเฟิงแค่คิด ปลาสีทองตัวหนึ่งพุ่งออกจากกระสวยท่องนภาด้วยความเร็วอันน่าสะพรึงกลัว แฝงด้วยหลักวิธีการอันแยบยล กรีดเป็นวงโค้งขนาดใหญ่ ผ่านคนทั้งหกในพริบตา ตามมาด้วยเสียงคำรามแหบต่ำ พร้อมกับเสียงอาวุธที่ปะทะกันกับปลาสีทอง มีคนหนึ่งอุตส่าห์รอดได้ หลัวเฟิงจ้องมองเด็กหนุ่มผายผอมผิวดำ ขณะที่อีกห้าคนล้มขาดใจอยู่กับพื้น เด็กหนุ่มร่างผอมมือกุมกระบี่โค้งสีโลหิต ถลึงตาจ้องมองหลัวเฟิง เลียริมฝีปากตัวเอง เวลานี้จอภาพบนข้อมือของหลัวเฟิงขยับอีกครั้ง ผู้เข้าร่วมประลองยุทธ หลัวเฟิง จักรวรรดิเขามังกรดำ คะแนนสะสม 8,162 ลำดับรายชื่อ 122,912 ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ 394 ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยไปด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อรับฟังตอนต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ